สวัสดีครับพายุเนื่องจำนงค์นะครับ เป็นผู้สมัครสส เขตสามนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตำบลหนองชากนี่เป็นลูกหลานของของคนที่นี่
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจสามสิบบาท เอ ไอ ช่วยได้ สุขภาพยุคใหม่ลดความเหลื่อมล้ำไปทำเพื่อคนไทยเต็มที่เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้